ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็สิไปตามแนวทางของแม่ปูนะคะ แม่ปูซื้อเลขไว้นะคะ ซื้อเลขไว้แล้วฝันว่าบ้านเป็นงานเลี้ยงคนนะคะ คนมากินข้าวเต็มบ้านนะคะ จะซื้อเลขไว้ตัวใดบ้านเลขที่เป็นเลขอันใดไปชมน้ำกันเลยค่ะบ่อยู่บ่เศร้าจ้าเถีย
เฮ็ดอยู่ซั่นนี่ล่ะ คันยามมันได้สมมันจังมันจังบ่ได้หา
มึงดูคนเฮ็ดหยังพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ มื้อนี้บ่ไปสวนแตงบ่แม่ปู
บ่ รอเด็ดยอดก่อนจังสิได้ไป
อืม
เด็ด
หมู่บ้านคือว่าได้ยินข่าวว่าไปตัดอ้อยท่วนๆอยู่พุ่นบ่
ไปตัดอ้อยรับจ้าง
โอ้ย
ในรอบจักไปจักปีหัวก็ไป
คนนี่หยังสมาขยันแต่บ่อยู่บ่เซาได้จักบาทหมู่บ้านตัดอ้อย
ในห้าร้อยกว่าบาท
ว้าย
โอ้ <laughs> ก็ดีเลย
มื้อละห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อตัดอ้อย
นนทิยาเคยไปตัดมือหนึงหัวบ่ได้พอร้อยมัด
พอยังเฮงตัดเก่งได้มื้อละยี่สิบแปดมัด
ไปตัดอ้อยไปกู้มันเขาเขา เขาซุกไว้เลยเขาบ่ให้ไปนำ
ได้สามโมงสี่โมง ป้ามาผ้าข่อยเมียดอกเขาว่าเออแล้วนี่แตะก่อนจังเมียว่าสั่นใน
อื
สาม
นั่น
ม
สามสี่โมงนั่นนะได้ห้าร้อย
บ่หมายถึง
เตี้ย
ส่วนเขาเจ้าเมียบ่ข่อยเมียซั่นดอกเขาว่าสุดหนาแล้วจังเมีย บัดนี้บ่แต่สุดหนาดันเนาะว่าสั่นเขาตัวเขาว่าเลี้ยวปลาจังเมียพะนะเก็บใจ
อืม
อืม
อื
นี่ล่ะหลังโรงเรียนมอว่าเป็น
ม จ้า
แม่นเจ้าไปหาข่อยก็ไปถือวัน
ก็
หลังโรงเรียนมอว่าไปหั่น
ลุงเฮงว่าสิมาอยู่หนูก็เลยถ่าเอาสรุปแนวทางของแม่ปูพี่น้องเอ้ยเนี่ยค่ะ เพิ่นฝันว่าแม่ขาวมาบอกเก้าเจ็ดแปด
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาแล้วแม่ปูเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักจังไดก็มักสองสี่เนี่ย โตเน้นคือสองสี่เลขแม่ขาวบอกเก้าเจ็ดแปดเพิ่นก็บ่ค่อยมัก
บ่ต้องเลย
เลขออกคันมันเก้าเจ็ดเก้านี่แม่ปูสามตัวตรงๆพุ่นเด้นี่เนาะเป็นเก้าเจ็ดแปดให้เก้าเจ็ดแปดออกเก้าเจ็ดเก้า
เลขบ้านก็บ่ได้ลงซะ
อืม
อืมให้เก้าเจ็ดแปดออกเก้าเจ็ดเก้าแล้วแม่ปูโชคดีปะค่ะ
โชคดีอยู่
โอ้ตัดทางนาอยู่โอ้ยเนาะ
แต่ว่าบ่แฮงบ่ได้คือเก่าแม่นบ่
บ่ยังบ่ได้คือเก่า
เป็นหยัง
อ้าว
<laughs>
ย่านพ่อบ้านโอ้ว่าซื้อเลขหลาย โอ้ คนนี้หยังเนาะ
คันแม่นเอาอันหกหนึ่งให้ลงให้เพิ่นเนาะก็เลยสิถึงเนาะ
จ้า
บ้านเลขที่
บ้าน
ที่ว่า
คันแม่นเอาลง
เลขที่หัวหน้าบักโม่แม่
เออหัวหน้าบอกโม่สองหก
แม่น
อืม
หนึ่งกันบ่
แม่น
บัดนี้บัดไปเอาแตะเลขรถเพิ่นมันบ่สองสี่
แปลวแปลวตัวเลขรถบัดนี้มือฝันน่ะ
คันแม่นเอาบ้านเลขที่เพิ่นลงตรงเป๊ะเลยหกหนึ่ง
มือมือฝันนี่เขาบ่ซื้ออีกเลยเพราะว่ามันบ่ต้องสองสี่มันมาต้องเจ็ดเก้าแหม
อ๋ออ๋อก็เลยได้เจ็ดเก้า
แม่นเจ็ดเก้านี่เลยไปหาซื้ออีกสี่ร้อยเลยได้
โอ
เลยได้เพิ่มอีกซุ่มซื้อก่อนมันจ่ายเครื่องค่า
อืม้ โอ้
อืมสรุปว่าได้
เขา
อันว่าได้เพิ่มได้เพิ่มนี่บ่หลุดตั้งหกเจ็ดร้อยเด้นะ
หาแม่ปูไล่รับกับไล่รับ
หรือเป็นพัน
ได้เป็นพันพุ่นละ
กับเสร็จแล้วได้ได้หาหกหมื่น
ได้พันเอ็ด
ได้พันเอ็ดตัวงวด
หกหนึ่ง
แม่น
หัน
นั่นได้พันเอ็ดพันเอ็ดคิดเป็นเงินครึ่งหนึ่งกับ
พันเอ็ด เครื่องหนึ่งแต่ว่าอันหนึงอันหนึงมันอันหนึงมันจ่ายบาทหกสิบอยู่
ห้าร้อย
ว่าได้เงินบ่ต่ำกว่าสี่หมื่น
อืมได้ได้ประมาณนั้นล่ะสี่ห้าหมื่น
อืม เนี่ยสี่ห้าหมื่น
สิได้เออได้เครื่องหนูว่าสิว่าเราได้เครื่องแสนได้เครื่องแสนอีหลีอืม
ได้ประมาณนั้น สี่ห้าหมื่น อืม
สรุปว่าแม่ปูได้เก็ตเก้าเครื่องแสนเด้อพี่น้องหกหนึ่งบ้านเลขที่หัวหน้า
ฝันคักคักเนาะ
บ่เอาจ้อยสองหกหนึ่งบ้านเลขที่หัวหน้าเนาะ
บ่บ่เอา
ไปเอาแตะเลขรถเพิ่นสองสี่
ว่าหอดมือมามันเครื่องขาเลยบ่เอาเลย
คันแม่นออกสองสี่นี่ได้หลายแสนแม่นบ่
อืม
แล้วอ้อยเลขสองสี่นั่นบ่ซื้ออีกเลยมือเลขออกเพราะว่ามันบ่ต้อง
โอ้บ่ต้องก็เลยไปซื้อเก็ตเก้า
คันความฝันคันเมื่อใดเลขสิออกคันคันเสียงเบิ่งคันบ่ต้องนี่คือบ่ซื้อก็ซื้อได้ซ้ำซื้อแล้วนั่น
อืมอืมอืม
อืม
วันนี้คือได้ยินข่าวว่าฝันดีแท้
เมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้กินลาบงัว คนมาหลายหลายจังหวัดคนละจังจักว่าจักจังหวัด
มาบ้านหลังนี่
แม่น
มามีงานหยังบ้านแม่ปูนี่
บ่มีงานแต่ว่ามากินลาบงัวกันซื่อๆนี่
เอาว่าเป็นแม่ปู
คนเต็มเฮียนอยู่
ว่าเป็นแม่ปูสิถึงรางวัลใหญ่บ่
ถึงรางวัลใหญ่นะซื้อเลขเจ็ดแปดมาไว้นี่
ลอตเตอรี่ซื้อไว้เจ็ดแปด
เจ็ดแปดแปดเจ็ดซื้อแล้ว
เอา เอฟ ซี คือสิซื้อน้ำใดมันเป็นเลขอันนี่นี่
จังว่า
เป็นเลขเต็มเลยนี่เนาะ
เลขติดแปดไผว่าหาซื้อได้
แม่ปูแม่ปูซื้อเจ็ดแปดมาไว้แล้วว่าเจ้าค่อยฝันมาคนมากินลาบงัวอยู่นะ
แม่น
เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ไหม
ฝันฝันดีเมื่อคืนนี่ฝันฝันดีอีหลี ฝันว่าคนมากินลาบงัวเต็มเฮียนอยู่
อืม
มันเป็นเลขสิเขา เลขเพิ่นสิเขาจังไดจังสิไปหาซื้อได้
ซื้อไว้ลอตเตอรี่มีตัวใดแน่
มีหางกัน มีหยังล่ะมีสอง สองแปดหกแปดสี่แปดเจ็ดแปด
โอ้ติดแปดหมดเลย
แปดหมด เพิ่นซาวาก็เอาน้ำเพิ่นน่ะ
มีเดี๋ยวได้หนูจดกันนะมีสองแปด
สี่แปด
มีสี่แปด
หกแปดเจ็ดแปด
มีหกแปด มีเจ็ดแปดโตมากแน่นี่มันมีสี่คู่ตัวใดโตเน้น แม่ปู
แปดหกกับแปดเจ็ด สินำเลขตัวเก่าอ่ะตัวที่ซื้อหลายๆว่าหันคือเจ็ดแปดแปดเจ็ดน่ะ ซื้อลองเบิ่งตะบาขันมือ
คู่หกแปดเจ็ดแปดนี่ติ
หอดมือก่อน แม่น
อันเลขอยู่ในนี่กลับหมดทุกโตนบ่
ครับเพิ่น
กลับเบิดทุกโตเลยเลยมักหกแปดแปดหกเอ่อเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่บ่แม่ปู
แม่น
อืม เฮาบ่ต้องเขียนกลับนะลูกมันจะเป็นเลขหลายตัว
บ่กลับก็ได้มันบ่ค่อย
บ่กลับ
บ่ต้องเขียนกลับ
อืม
แต่ว่าบ่คันบ่กลับ
มันเฮาเขียนกลับมันสิหลายตัวโพด
คันบ่กลับมันตับแตกเด้
เพิ่น
ให้เพิ่นกลับเอา
อย่าว่าบ่มีตับมีอยู่ตับ
เพิ่นเขียนกลับอยู่แต่ว่าเฮาเขียนไว้ว่ากลับ
กลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ด้วยเนาะ
ไปกลับเนี่ย
เฮาบ่เขียนตัวกลับให้มันสิเป็นเลขหลายตัว
อืม มันสิเตรียมหน้ากระดาษอยู่เบิ่งยาก
กับเลขบ้านน่ะซื้อลองเบิ่งคันว่าคนมากินลาบงัวอยู่เฮียนน่ะ
เลขบ้านตัวใด
ศูนย์สี่
เลขสามตัวไหม
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่หมู่หยัง
หมู่สี่
เอา หมู่สี่ เลขบ้านเด้อพี่น้อง
เพราะว่าข่อยเอาต่อข่อยเอาต่อเอาได้เห็นบ่ต่อข่อยเอาออกต่อจากนี้ได้มันจะย่านนี่ต่อใหญ่ๆนี่
ต้อยหยัง
เพิ่นมาบ่ได้ต่อของลำไยของขุดออกของบ้านเมื่อก่อนเลย
อืมอืมอืม
อืม
พ่อครูต่อออกฝันว่าได้เลี้ยงคนเต็มบ้านเลยบ่เอ้า
แม่น ก็เลยว่าโอ้มันเป็นเด็ก
ฝันดีแท้
ถือเขาบ่ถือตัวใดกับตัวหนึงแล้ววะ
อ้าว เว้าไหมลุงเว้าไหม
หืม ลืมลืมแล้ว
สรุปแม่ปู ซื้อเลขไว้มีสี่คู่นี่เด้อพี่น้องลอตเตอรี่มีสองแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดแปดโตเน้นเพิ่นว่าเพิ่นเน้นหกแปดแปดหก ถ้า เอฟ ซี ซื้อก็ซื้อกลับนำก็บ่รู้ว่าจะซื้อได้บ่มันติดแปดแล้วเพิ่นก็ฝันเมื่อคืนนี่นะคะฝันว่ามีคนมากินเลี้ยงเต็มบ้านเพิ่นเลยนะคะเลขบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่หมู่สี่นะคะ ก็บ่แน่เด้อเนาะลุงเพื่อเลขออกเลขบ้านเนาะ
มันก็เป็นมันก็เป็นไปได้นะครับ
งวดว่าหันแม่ปูฝันเกี่ยว
นี่นี่ก็เสื่อน
อืม
หัวหน้าบักโม่เพิ่นว่าเลขบ้านเพิ่น
อืม
เลขบ้านเพิ่นหนึ่งเอ่อสองหกหนึ่งเนาะ
เสื่อน เสื่ออีหยังก็เขาเอิ้นตู้มาใหม่ของรัฐบาลไหม
เพิ่นว่าไปซื้อแตะ
โอ
เอิ้นอีหยังก็
เลขรถ
้
แม่ปู
มันบ่มีหนึ่งศูนย์สี่ไม่ออกหนึ่งศูนย์สี่
แม่ปูมันสิบ่เป็นครึ่งวันที่ผ่านมาบ่ วันที่ผ่านมาแม่ปูฝันเกี่ยวหัวหน้าบักโม่ไปไปบ้านเพิ่นบ้านบ้านเพิ่นสองหกหนึ่งบัดแม่ปูไปเอาแตะเลขรถเพิ่นบ้านเลขเลขรถเพิ่นสองสี่
อืม อืม
บัดไปออกเลขบ้านเพิ่น
วันนี้สิบ่ออกเลขบ้านติบัดนี้
กันนั่นล่ะสิบ่ออกเลขบ้านแม่ปูติ ค่ะ
ก็บ่แน่ที่ล่ะเนาะ
ก็บ่เนี่ยที่เลขศูนย์สี่
แม่นคนมาเต็มบ้านแหม
หนึ่งศูนย์สี่
คนมากินข้าวหรือมาหยัง
คนมากินข้าวอันนี้เนาะ
เอ้า
ซอยทางเป็นตอนเป็นตอนอยู่เขาเจ้ากินฟันเห็นเนี่ยมันก็เป็น
ก็ที่
อืม
ฟันดีเนาะ
อัน หมู่บ้านนี่หมู่บ้านนี่ลุงหนูมาหาลุงจมว่าป้าบ่ถือเลขป้าฝันว่าเขาจะเอาเนื้อมาให้อยู่บ้านบ้านเลขที่หยังฮู้บ่เก้าเจ็ด
อืม
บ่ได้ซื้อจักบาทเขาจะเอาเนื้อมาให้เต็มบ้านอยู่ว่าซั่นบ้านเลขที่เก้าเจ็ดบ่ได้ซื้อ
นั่นบ่ แต่ว่างวดนี้มันฝันบ่มันบ่ได้ฝันได้เลขอีหลีบ่ได้ฝันเห็นเลขเป็นปงเป็น
อันนี้ อื ม
ฝันแต่แค่ว่าเขาเจ้ามากิน
ไปกินมากินข้าวอยู่เฮียน
มากินข้าวอยู่เฮือนมากินกับลาบกับ
เลขบ้าน
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะเว้าแล้วก็เลย
ก้อยนี่ติ มากินกับเนื้อเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนเลขออก
ก็
แต่ว่าแม่ปู่ซื้อ ซื้อลอตเตอรี่ไว้หมดแล้วเจ้าค่อยฝันแม่นบ่ครับ
แม่นซื้อไว้หมดทุกตัวแล้ว
อันลอตเตอรี่นี่เพิ่นซื้อแตะต้องงวดแม่นบ่
ซื้อแตะตองวดซื้อแตะแม่นตา
ไปเห็นไปเห็นก็เก็บไว้เก็บไว้เรื่อยๆเลยแม่นบ่ ก็บ่ได้ซื้อพร้อมกันเที่ยเดียวไปเห็นกันเลยซื้อไว้ซื้อไว้ไปเรื่อยๆ
อันเลขติดแปดนี่มันต้องซื้อแตะต้องงวดปัจจุบันนี่ไปหาซื้อไสก็บ่ได้ดอกลุง
บ่มี
มันบ่มีขายแม่ปูซื้อไว้ตั้งแต่ต้องงวดแต่ว่าฝันว่าคนมากินข้าวอยู่บ้านนี่เพิ่งฝันเมื่อคืนแม่นบ่
อืม
ฝันเมื่อคืน
ค่ะ มันก็สิบ่เลข
อืม
คืนคืน
บ้าน
เลข
วันศีลเด้เนาะ
บ้านเนื้อสิแม่นเลขสิเขา
เออคืนวันพระ มันมีสองประเด็นเนาะ
คันฝันว่าได้กินข้าวน่ะมันเข้าอยู่นะ
อืม
สองประเด็นคือเลขเข้าประเด็น
กับเลขบ้าน
กับเลขบ้านประเด็นหนึ่งคือเลขเข้าประเด็นที่สองคือเลขบ้าน
มีเท่านั้นตัว
ก็คือเจ้าฝันเกี่ยวอันหัวหน้าเจ้านั่นล่ะบ้านเพิ่นบ้านเลขที่สองหกหนึ่งเนาะแต่ว่าแต่เลขรถเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเมื่อเลขออกข้อยสิโทรไป ข่อยข่อยเสี่ยงมึงเลขเมื่อเลขออกน่ะมันแม่น
จ้า
เห็นบ่งวดบ่หันแม่นบ่
โทรไปโค้งสุดท้ายมือเลขออกสิโทรสิโทรไปสัมภาษณ์เอาอืม
ฝันเห็นงูใหญ่แม่น อืมบ่งวดบ่นึงหันบ่เห็นแต่ฝันว่าจังซั่นน่ะมันใจเลยว่าเลขสิออกเจ็ดเก้าเครื่องค่าก็ซื้อเฮากอดมันโลด
อันละเลขบ้านแม่ปูสิซื้อบ่นี่ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่
เอาซื้อไว้แล้วแม่นี่เขาเอิ้นซื้อโทษอีหยังก่อนฮะ
ไอ้เป๋าตังบ่
เขาเอิ้นซื้ออีหยังอยู่น้ำตู้น่ะ ที่รัฐบาลออกมาใหม่นี่ อืม แต่ว่าบ่ได้หนึ่งศูนย์สี่ดอกได้หนึ่งสี่ศูนย์
อืม
เขาเอิ้นอีหยัง
อ้าวสรุปว่าแม่ปูก็สิซื้อเลขบ้านนะมันบ่ค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่
แม่น เลขบ้านน่ะซื้อไว้แน่
อย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องเลขติดแปดซื้อบ่ได้ให้นำเลขบ้านเด้อค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์เนี่ยนะคะหนึ่งศูนย์สี่หมู่สี่นะคะ
ซื้อบ่ได้ก็ซื้อเลขบ้านน่ะ
ให้ เอฟ ซี โศกหมานกันแนวทางของแม่ปูนะคะ
สรุปก็มีแต่ติดแปดมาเนาะแม่ปูเนาะ
ยี่สิบแปดแล้ว
บ่ติดแปดก็คือเลขบ้านซื้อได้
อืม
ยี่สิบแปดก็คือเลขบ้าน
บ่แน่ดอกติดแปดอาจจะออกบน
เดี๋ยวมันออกเลขบ้าน
หรือว่าออกล่างแล้วบ่ติดแปดอาจจะออก ไอ้ น้ำกันกันเป็นได้
อืม เพื่อแม่ปูถือรางวัลใหญ่ให้ทายมาถ่ายคลิปนำแน่เด้อ
พี่น้องก็เบิ่งไว้เด้อครับเด้ออืม แม่ปูเพิ่นว่าเพิ่น
สาธุ
แม่ปูเพิ่นว่าเพิ่นคิดจังไดดอกเพิ่นว่าคือยังสิถือรางวัลที่หนึ่งนี่